มันเป็นอย่างอื่น
อะไรฮะ อ๋อ หรือว่านี่เขาใช้กล่องผลไม้แต่เป็นของป่ะ
อืมน้องหวาน
จากพิมรี่พายนะฮะ <laughs> สั่งสั่งอย่างอื่นแต่ได้ อ๋อนั่นก็น่าจะเป็นผลไม้แหละ เขาบอกของพิมรี่พายเหรอ
นี่ไงพิมรี่พาย
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยสติกเกอร์พิมรี่พายอ่ะ
อาจจะ อาจจะเป็นน้ำพริกปลาร้าแม่อีพิมพ์
อ๋อเอออืมเนาะ
ใส่พร้อมมากับขนมเหนิมนมเนยบ้าง
อืม
น่ะ พิมรี่พายมีมีมีโฆษมีใบส่งมาด้วย
อืม
อ่าอ่าไปไหนอ่านว่า พิมรี่พาย ผลไม้จำเป็นต่อร่างกายมาก รอของอย่างใจเย็นนะคะ ทานให้อร่อยทั้งครอบครัวเลย แทนคำขอบคุณว่าสนับสนุนโอโอเค
อืม โอ
วู้
้
วู้แหม่เสียงวู้ใหญ่มาก
<coughs> เยอะไปไหม
<laughs> เขาบอกให้กินทั้งครอบครัว
อ๋อเดี๋ยวเอาไปไหว้พระพรหมให้นะคะ ให้คุณมิพาขายดีๆนะคะ
อืม
อุ้ยเยอะจังเลยอ่ะ มามา เดี๋ยวก็ขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยวันนี้วันอาทิตย์พอดีเลยเดี๋ยวปองจัดของไหว้พระก่อน
เออ โอเค